ไก่ออร่าซุปเปอร์ไซย่าปะทะกับซุปเปอร์ไซย่าของจริง ฉันจะตีลูกเจี๊ยบให้ตายไปเลยยาวนี่ยมทูตเจอกับนักกล้ามครับผม นี่กำลังไปที่วันที่ 17ครับผมเฮ้ยเริ่มเห็นหัวไหล่ เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันในตอนที่ 15 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้ทำการปลดล็อกเจ้าไก่นักกล้ามพลัง 100% ไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะพามาดูพลังของเจ้าไก่ตัวแรกที่อัปเกรดเลเวลจนเต็มเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัวนี้ในการเก็บผงฟักไข่แล้วก็จะลองไปใช้ PVP กับคนอื่นๆกันดูนะ จะได้รู้กันว่าเจ้านี่จะมีความแข็งแกร่งขนาดไหนกัน แล้วก็อาจจะมีปลดล็อกเจ้าไก่ตัวต่างๆที่เรายังตกค้างกันอยู่ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการเข้าต่อสู้ในวันนี้กับพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ นี่เลยเพื่อน ตอนนี้ก็ยังขาดการอัปเกรด defense เจ้านี่ โอ้โหใช้ประมาณ 900,000 อัปเกรดได้ครับผม อีกทีนึง ไปโอ้ย max เรียบร้อย มาเหลือตังค์ 30,000 อุ้ย ต้องไปเก็บตังค์เพิ่ม ดูสิเจ้านี่ต่อสู้โอกาสชนะ 57% นี่โอ้โห ปะทะกันหน่อยไก่ร่างแรกเอ้ย กับเจ้าไก่สีทอง ออร่าปะทะกัน อย่าโจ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 โอ้โหเอ้ยจะตายนิดเดียวเท่านั้นเฮือดูสิ นี่ก็คือความแข็งแกร่งของเจ้าตัวนี้ เป็นไงล่ะเพื่อน อุ้ย level up ครับผม นี่ตอนนี้เลเวล 42 เรียบร้อยสำหรับในตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาปลดล็อกเจ้าไก่ตัวที่ 2 กันบ้างนะ เจ้าไก่สีทอง โอ้โห ถ้าเจ้านี่อัปเกรดเป็นเลเวล 20 น่าจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าเจ้าตัวนี้ ปลดล็อกไปก่อน อย่า <laughs> เรียกได้ว่าไก่ตัวล้นๆแม่ไม่มีความสามารถอะไรพิเศษ ว่าแล้วก็อัปเกรดไปก่อน นี่ใช้เงินแบบ โคตรจะน้อย 200 กว่า ปั๊บปั๊บปั๊บโอกาส critical 59 อย่างนั้นเหรอ โดดเด่นด้านอะไรกันนะ ถ้าเราเล่นไก่ตัวอ่อน เราก็จะเจอกับไก่อ่อนเหมือนกัน 24% ล่ะ เฮ้ย โอกาสชนะมันน้อยเหลือเกิน ตอนนี้ไก่สีทองปะทะกับ เฮ้ย เจ้าไก่ย่าง มา สู้กันหน่อย อย่า ฟาดไปเพื่อนโอ้ย189เฮ้ย โดนทุบทีเดียวตาย โอ้โห กระจอกจริงๆด้วยนะ ถ้าไม่อัปเกรด เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมาใช้เจ้าตัวไหนกันดีนะ เจ้านี่เราก็ยังไม่ได้ซื้อเหมือนกัน ไก่คอเขียว แล้วก็เจ้านี่ไก่ไร้ขนที่ถ้าอัปเกรดมีความแข็งแกร่งพอสมควร เจ้าไก่ขาวก็ยังไม่ได้ปลดล็อกเหมือนกัน เจ้าไก่ซามูไร เฮ้ย อัปเกรดใช้ 21 ล้าน น่าอัพให้เป็นเลเวล 6 เหมือนกันนะ เผื่อหลายๆคนยังไม่จุใจ นี่เราจะมาใช้เจ้าไก่นักกล้ามกันให้ดูกันอีกทีหนึ่ง โอกาส 98% นี่โอ้ย แม่เลือดยังเหลือ 2,000 กว่า โอ้โห อะไรเนี่ยแม่แบบนี้ทุบทีเดียวตายเฮือ สลายครับผมนี่ไงก็จะได้เป็นลูกกระตาแล้วก็ผงฟักไข่เห็นมีน้องๆบางคนถามมาว่าลูกกระตาหาจากไหนนะครับก็จะได้จากเจ้าพวกนี้นี่แหละหรือไม่ก็การล็อกอินประจำวันก็จะมีการแจกพวกลูกกระตาประจำวันกันด้วยนะดูสิคราวนี้ 98% โอ้โห นักกล้ามปะทะกับโอ้โหไก่ตัวแรกครับผมมาทุบทีเดียวสะใจ ล่วงครับผม เจ้านี่มีความแข็งแกร่งที่สุดกลับมาเป็นเจ้าไก่ร่างแรกนะครับผมเราจะใช้เจ้าไก่ตัวแรกไปต่อสู้ PVP กันหน่อยสิมาคลาสสิกไปเลย เจอกับเจ้านี่ฮาติเฮ้ยเลเวล18แม่รู้สึกว่าเราเก่งกว่าเยอะนี่ออร่าขั้นสุดปะทะกับออร่าสีแดงอุ้ย sorry เสียใจอะไรฮ่าฮ่าฮ่าแกจงตายซะเถอะฉันจะตีให้ขนกระจุยอย่า ฟาดไปเพื่อนโอ้โห นี่ผงฟักไข่แบบง่ายๆได้มาแบบนี้ปรื๊ดอุ้ย XP ได้เยอะเหมือนกันนะเฮ้ยเล่นแบบนี้ก็โอเคโอ้โหได้ตังค์200,000แม่เล่น PVP นี่ สะใจเหลือเกินเราเจอกับเจ้าไก่นักกล้ามแต่เป็นเลเวล1มาแล้วจ้าไก่ร่างแรกโอ้ยออร่าสีฟ้าครับผมแม่นักกล้ามทักทายฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะไปทีหนึ่งแล้วก็ทักทายครับผมมาขอตีหน่อยอ้าวเตะไปตายครับผมโอ้โหดูถูกไม่ได้มันอยู่ที่การอัพเลเวลเฮ้ยได้ 18 XP แม่เจ้าไก่นักกล้ามถ้าไม่ได้อัปเกรดเลเวลมาก็ไม่สามารถสู้กับตัวที่มีเลเวลสูงๆได้แน่นอนแม่คราวนี้ใครจะเป็นคู่ต่อสู้เอ่ยโอ้โห ไก่ซุปเปอร์ไซย่าแม่เลเวล4อย่างนั้นเหรอนี่ไก่ออร่าซุปเปอร์ไซย่าปะทะกับซุปเปอร์ไซย่าของจริงหัวเราะเหมือนเดิมอ่าฮ่าฉันจะตีลูกเจี๊ยบให้ตายไปเลยยาวพลังหมัดรัวโอ้ยจิ้มตาย ปรืด51 XP นี่ได้ตังค์เรื่อยๆถ้าเราได้ไก่ซุปเปอร์ไซย่านะครับผมเราน่าจะต้องทุ่มเทการอัปเกรดเลเวลให้มากมายที่สุดเฮ้ยเลเวล20เฮ้ยเจ้าไก่ดำเฮ้ยตัวนี้ เหนือกว่าเราโอ้โห ไก่แบบว่าออร่าเสมอกันปะทะกันหน่อยสายพันธุ์ของเจ้านี่มันเหนือกว่าในเลเวลที่เท่ากันเฮ้ยต้องวัดพลังกันหน่อยเพื่อนตีก่อนได้เปรียบอย่า จิ้มไปเฮ้ยดูสิโอ้โหมันตีแบบไม่ขี้โคตรแรงมาฟาดไปอ้าวตายครับผมมาโถ ดูสิเพื่อนเสียไป 40,000 เดี๋ยวเราจะต้องอัปเกรดไก่สายพันธุ์อื่นให้เป็นเลเวล20กันด้วยนะแม่นอกจากไก่ตัวแรกเพื่อที่จะได้สามารถนำไปสู้ได้แบบจริงจังโอ้โหตัวนี้เลเวล18สวัสดีเพื่อน ฮัลโหล ออร่าแดงจะมาสู้กับออร่าสายฟ้าอย่างนั้นเหรอไม่มีทางสลอกอย่า เตะตายทีเดียวโอ้โห เลเวลเป็นสิ่งสำคัญ แม่เลเวล 43 วิธีการเก็บตังก็ประมาณแบบนี้แหละนะ ได้มา 7 ล้านกันแล้ว เอาละตอนนี้ก็รวมมิตรตัวที่เราปลดล็อกมานะครับผม เดี๋ยวเราจะใช้ตั้งแต่เจ้าไก่ซามูไรกันเลยนะ แต่ละตัวจะมาให้หายคิดถึง ชอบเหมือนกันนะ เจ้าตัวที่มีโอกาสการ critical สูง โอ้โห เจอกับเจ้าไก่ขาว นายจะต้องกลายเป็นไก่สับ มาสับไป โอ้โห เละครับผม นี่ได้มาอีกหนึ่งถุง ตัวต่อไปนะครับผม เจ้าเอเลี่ยนที่หายหน้าหายตาไปนาน เจอกับโอ้ยไก่หุ่นยนต์ เฮ้ยดูสิ พอเป็นไก่หุ่นยนต์เลเวล17 โอ้ HP นี่สุดยอด ไก่เอเลี่ยนปะทะกับหุ่นยนต์ โอ้โห แม่ตัวของเราไม่มีออร่าเลยเพื่อน ยังไงก็ตายนะ แมตช์นี้อย่าแวบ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 อย่าลิ้นว้ากลับไปเป็นไข่ โอ้โห ได้เห็นความสามารถของไก่หุ่นยนต์ นี่ไก่เคียวยมทูตที่แบบว่าพลังสุดยอดเหมือนกัน ถือว่าใน part นี้เรามาเก็บถุงฟักไข่ให้เยอะๆนะครับผม ใน part หน้าเราจะมาปลดล็อกเจ้าไก่ซุปเปอร์ไซย่ากันแล้ว นี่ยมทูตเจอกับนักกล้ามครับผมเฮ้ยเลือดนี่เยอะกว่า โอ้อย่าทำฉันเจ็บนะเพื่อน <laughs> ฉันจะมาเก็บเกี่ยววิญญาณของนาย มาฟันไปยับอุ้ยโชว์ไปก่อนจ้า เรียบร้อย วิญญาณออกจากร่างตัวแข็งหรือ 38 XP ตอนนี้ก็ถุงฟักไข่ได้มา 7 ถุงเรียบร้อย มาเราก็ฟักไปเลยนะเพื่อน เราอยากจะเห็นว่าเจ้านี่วันที่ 16 จะเห็นหน้าตาขนาดไหน เอาละเทให้เต็มไปเลยปรืดวันที่ 15 กลายเป็นวันที่ 16 โอ้โห เริ่มเห็นแก้ม 17 18 19 20 21 เฮ้ย อีกประมาณ 5 วันอู้ไม่นานแล้วเพื่อน นี่กำลังไปที่วันที่ 17 ครับผมเฮ้ย เริ่มเห็นหัวไหล่ ไอ้มันกำลังจะออกมาแล้วเพื่อน เจ้าลูกเจี๊ยบซุปเปอร์ไซย่า นี่ก็คือผงฟักไข่ถุงสุดท้ายของวันนี้เฮ้ย อีก 4 วันเจ้านี่ออกมาแน่นอนสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บลูกกระตาเพิ่มโดยการใช้เจ้า นี่ไก่ตัวแรกต่อสู้กับนกกระจอกเทศครับผม มาแล้วจ้าหูยไก่ออร่าซุปเปอร์ไซย่าสู้กับนกกระจอกเทศเตะมันให้ตายอย่า จิ้มโอ้โห ขี้ทีโคตรโหด700,000ชนะแน่นอน นกกระจอกเทศเลเวล4ตีมันอ้าวโหเรียบร้อย ตอนนี้ก็ปลดล็อกเจ้าตัวที่ตัวนี้ละกัน ไก่คอเขียวไม่เคยใช้ อัปเกรดดูสิปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ย อัปเกรดเลเวล2เจ้าตัวนี้ก็มีแบบว่า critical ที่ 65% ค่อนข้างจะใช้ได้ รู้สึกว่าอัตราการคิเฮ้ยเป็น 69% เอ้ยเริ่มไม่ธรรมดานะเนี่ย เดี๋ยวเราจะทยอยอัปเกรดแม่ไก่หลายๆตัวให้เป็นเลเวลสูงๆนะครับผม นี่เจ้าไก่คอเขียวลองสู้ดูสิ โอกาสชนะจะเท่าไหร่เอ่ย 58% มาไก่คอเขียวปะทะกับเจ้าไก่ขาว กลับมาเล่นเป็นเจ้าพวกไก่ธรรมดาธรรมดานะเนี่ย ตีไปอุ้ย 3,000 อุ้ย 5,000 ครับผมเฮ้ยอย่าพึ่งตายนะเพื่อนตายคู่ปะโถแม่เจ้าไก่คอเขียวของเราน่าจะโดดเด่นไปด้วยHP ที่ค่อนข้างจะมากนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องตีก่อนให้ได้เปรียบ คราวนี้ตายอย่า โชว์ไปก่อน 9,000 โอ้โห ขี้แรงพอสมควร อัตราการขี้ก็เยอะ สุดยอด ได้มา 40,000 เอาละอัปเกรดไก่เหลือง อยากจะเห็นไก่ตัวไหนกันก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวปลดล็อกไปเลยดีไหมไก่ไร้ขน โอ้โหเลเวล1อัตราการคิ พอสมควร เจ้านี่อย่างที่บอกว่าถ้าเราอัปเกรดดีๆก็โอ้ยเก่งกาจแน่นอนนี่อัตราการคิค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะเพื่อน อัปเกรดแม่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ต้องใช้ลูกกระตาในการปลดล็อก เพราะฉะนั้นเก่งกาจแน่นอนเลเวล8ครับผมเฮ้ยเริ่มเก่งขึ้นเลือด 30,000 แล้วเลเวล9แล้วเพื่อนโอ้โหเงินแทบไม่เหลือไปเก็บ เงินกันก่อนสิแม่ไก่ต้มตุดจีนไปว้าวเหลือ 6,000 ในการเฮ้ยเดิมพันนะครับผมแม่ไม่มีขนปุ๊บตัวเล็กนิดเดียวมาเพื่อนอย่าตีก่อนนี่แต่ว่าพลังจู่โจมของฉันยังแข็งแกร่งอุ้ยไม่เอาเพื่อนโอ้โห เฮ้ยจะตายไปโอ้ยังอัปเกรดไม่สุดขอยืมเงินหน่อยนะเดี๋ยวฉันมีตังค์แล้วค่อยมาคืน อัปเกรดอัตราการคิอุ้ยเงินเดิมพันก็เหลือน้อย คราวนี้เจ้าไก่บอลจริงต้องเจอเจ้านี่เตะขี้ตายแน่นอนมาแล้วเพื่อนอุ้ยเสมอกันอีกยาวอุ้ยขี้แรงอยู่ 20,000 นี่ตีไปโอ้ 36,000 มีโอกาสชนะอยู่ว้าวเป็นไงแม่อย่าดูถูกไก่ไร้ขนนะเพื่อนดมตูดไปเลย เอาละอัปเกรดให้มันเต็ม นี่ HP ครับผม แล้วก็ Critical ทุกอย่าง ต้องการ1.8 ล้านให้เป็นเลเวล10 เจ้านี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ห้ามดูถูกอย่างเด็ดขาดเลยนะ เจ้าไร้ขน เห็นมีหลายๆคนชอบใช้เจ้านี่ในการ PVP นะครับ โอ้ไร้ขนกับไก่พิการ เป็นคู่ที่ น่าสงสารทั้งคู่ มาปะทะกันหน่อย เดี๋ยวผมใครจะอยู่ใครจะไป ยาวโดนไปก่อน 14,000 ตีให้ตายจ้าเรียบร้อยโอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมาเล่นไก่บางตัวให้หายคิดถึงกันไปสำหรับใน part หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำการฟักไข่เจ้าไก่ซุปเปอร์ไซย่าให้ได้เห็นกันอย่างแน่นอนรอติดตามรับชมกันได้เลยตอนนี้ขอไปเก็บตังค์กันก่อนถ้าอยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ